สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ สามสิบสอง ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป สองศูนย์ จากไบรอัน เอบูโม แล้วก็อีวานโทนี่ เลสเตอร์ก็เฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซไป สองศูนย์ เจ้าบ้านนำไปก่อน สองศูนย์ จากอเดโมลาลุกแมน แล้วก็เคียร์แนนดิวส์บิลลี่ฮอลนะฮะ ส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูตีไข่แตกจากวินเฟรดซาฮา นอริชซิตี้ก็เอาชนะทางเบอร์ลี่ไป สองศูนย์ จากปีแอร์ลีเมลู และก็ติมูปุกกี้ ส่วนคู่บิ๊กแมตช์ครับแมนซิตี้ก็เสมอกับลิเวอร์พูลไป สองสอง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเควินเดอบรอยและก็กาเบรียลเชซุส ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากเดโกโชตาและก็ซาเดลมาเน่นะฮะ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยซิตี้ยังนำเป็นจ่าฝูงที่ เจ็ดสิบสี่ คะแนน อันดับสองลิเวอร์พูลมี เจ็ดสิบสาม อันดับสามเชลซี หกสิบสอง อันดับสี่สเปอร์ ห้าสิบเจ็ด อันดับห้าอาร์เซนอล ห้าสิบสี่ อันดับหกกับเจ็ดเป็นเวสต์แฮมกับแมนยูเก็บไปทีมละ ห้าสิบเอ็ด อันดับแปดวูฟ สี่สิบเก้า อันดับเก้าเลสเตอร์ สี่สิบ อันดับสิบ แล้วก็สิบเอ็ด เป็นคริสตัลพาเลซกับไบรตันมีทีมละ สามสิบเจ็ด อันดับสิบสอง ถึงอันดับที่ สิบสี่ เป็นวิลล่าเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็ซาแธมป์ตันเก็บไปทีมละ สามสิบหกอันดับ สิบห้า นิวคาสเซิลมี สามสิบสี่ อันดับ สิบหก ลีดมี สามสิบสาม อันดับ สิบเจ็ด เอเวอร์ตัน ยี่สิบแปด แล้วก็โซนตกชั้นครับ อันดับ สิบแปด เป็นเบอร์ลี่ ยี่สิบสี่ อันดับ สิบเก้า วัตฟอร์ด ยี่สิบสอง แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็น นอริชซิตี้ เก็บไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป ยี่สิบ ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สามสิบสาม วันเสาร์ที่ สิบหก เมษายนก็จะมีสเปอร์เปิดบ้านเจอไบรตัน แมนยูพบนอริชซิตี้ เซาแธมป์ตันเจอกับอาร์เซนอล แล้วก็วัตฟอร์ดเจอกับเบรนท์ฟอร์ด ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายนก็จะมี สอง คู่นะฮะ นิวคาสเซิลเจอกับเลสเตอร์ แล้วก็เวสต์แฮมพบกับทางเบอร์ลี่ครับ ส่วน ทางเชลซี แมนซิตี้ ลิเวอร์พูลไปเตะ เอฟ เอ คัพครับ เลยไม่มีโปรแกรมเตะในสัปดาห์หน้าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ